เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งศูนย์หน้าแต่เป็นแข้งดาวรุ่งอนาคตไกลสำหรับอะคาเดมี่ของเรากันบ้าง ว่าหนึ่งในนักเตะที่ได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทีมของเราในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือในรายของทางวิลไรท์ศูนย์หน้าจากทางซัลฟอร์ดซิตี้ที่ซึ่งปัจจุบันเขาเองก็เพิ่งจะมีอายุอานามเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้น เขาได้กลายมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่หน้าหนึ่งของสื่อหลายสำนักหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกดไปถึง สี่สิบ ประตูในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาให้กับทีมที่ปัจจุบันมีทางเดวิดแบ็คแฮมและทางแกรี่เนวิลอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเจ้าของอยู่ นั่นจึงทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำไม่ว่าจะเป็นทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้ปืนใหญ่อาร์เซนอลและรวมไปถึงทางลิเวอร์พูลของเราด้วย ขณะเดียวกันตัวของไรท์เองก็ยังมีโอกาสได้ลงสนามในการแข่งขันศึก เอฟ เอ คัพในการเผชิญหน้ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วอีกด้วย แต่ว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง เดด โอ ซี คอป สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้มันอาจจะเป็นทางเดอะกันสเนอร์ที่อาจจะประสบความสำเร็จในการคว้าชิ้นปลามันไปครองหลังจากพวกเขามีการยกระดับความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ขึ้นมาในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมาและใกล้ที่จะสามารถบรรลุข้อตกลงเรื่องค่าตัวกับทางซัลฟอร์ดซิตี้ได้แล้วอีกด้วย แม้ว่าก่อนหน้านี้มันดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลของเราจะเป็นตัวเต็งมาโดยตลอดในดีลนี้ก็ตามที มันเป็นที่เชื่อกันว่าทางอาร์เซนอลมีการเสนอแพ็กเกจมูลค่ารวมทั้งสิ้น ห้าแสน ปอนด์ให้กับทางซัลฟอร์ดซิตี้ซึ่งทางต้นสังกัดของนักเตะเองก็ดูเหมือนว่าจะพอใจกับเงื่อนไขดังกล่าวข้างต้นเสียด้วย มันเป็นที่เชื่อกันว่าทางอาร์เซนอลน่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับดีลนี้ได้ภายในช่วงไม่กี่วันข้างหน้านี้ดังนั้นหากลิเวอร์พูลหวังที่จะฉกตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมของเราให้ได้มันก็มีความจำเป็นที่เราจะมัวชักช้าอยู่ไม่ได้อีกแล้วและต้องดำเนินการแบบทันทีทันใดกันเลยทีเดียว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะมันจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการปรับทัพในทีมงานหลังบ้านของเราที่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจอย่างยิ่งกันบ้าง เพราะเรามีการเสียตัวของทางจอห์นนี่ไฮติงกาผู้ช่วยผู้จัดการทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตที่อำลาสโมสรของเราและย้ายไปเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ให้กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะมีการดึงตัวทางโจวานนี่ฟานวังฮอสเข้ามาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมคนใหม่ เช่นเดียวกันกับทางคาบี้บาเลโลและโคลินสจวตที่ถูกดึงตัวเข้ามาเป็นโค้ชผู้รักษาประตูคนใหม่ให้กับทีมของเราแทนที่ของทางฟาเบียนออตเต้และเคราดิโอทรัฟฟาเรลที่ก็มีการอำลาทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้แม้กระทั่งในทีมอะคาเดมี่ของเราเราก็ยังมีการเสียทางมาร์คบิดวิลคินสันเฮดโค้ชของทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีที่ก้าวลงจากตำแหน่งตอนสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วย ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังจะได้เฮดโค้ชของทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีคนใหม่แล้วและมันก็จะเป็นการไปฉกตัวมาจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเราอีกด้วย เขาคนนั้นก็คือในรายของทางไซมอนวิลซึ่งเป็นโค้ชในทีมอะคาเดมี่ของทางแมนยูที่ได้รับการยกย่องอย่างมากและการแต่งตั้งเขาเข้ามาร่วมทีมงานของเราดังกล่าวนั้นก็จะทำให้ตัวของทางวิลขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชของทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีคนใหม่และจะมีการทำงานร่วมกับทางแอนโทนีไรอันโค้ชของอะคาเดมี่ของทางลิเวอร์พูลที่รับใช้สโมสรของเรามาอย่างยาวนานหลังจากเขาถูกโปรโมทจากทีมชุดอายุไม่เกิน สิบห้า ปีให้ขึ้นมานั่งแท่นเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปี สำหรับในรายของทางวิลที่ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปีนั้นเขาย้ายมาอยู่กับทางอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วในฐานะเฮดโค้ชของทีมชุดอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีหลังจากที่เขาเองก็เคยทำงานเป็นเวลา สอง ปีครึ่งในฐานะเฮดโค้ชชุดใหญ่ให้กับทางซัลฟอร์ดซิตี้มาก่อนด้วย เขายังผ่านการทำงานกับทางฟลีตวูดทาวน์มาถึง หก ปีด้วยกันตั้งแต่ทีมในระดับเยาวชนจนกระทั่งขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ ระหว่างช่วงเวลาที่เขาอยู่กับทางซัลฟอร์ดและทางฟลีตวูดนั้นเขาเองก็ยังผ่านประสบการณ์การเป็นเฮดโค้ชของทีมชุดใหญ่แบบรักษาการกับทั้งสองสโมสรดังกล่าวมาด้วยเรียกได้ว่าเป็นโค้ชที่มากประสบการณ์คนหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่จะเข้ามาเสริมทัพให้อะคาเดมี่ของเราสำหรับการปลุกปั้นนักเตะป้อนให้กับทีมชุดใหญ่ต่อไปตามลำดับ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็ดูเรื่องการปรับทัพหลังบ้านของทีมเรากันไปแล้วเราจะขยับมาดูหนึ่งในนักเตะเก่าของเราที่ในตอนนี้ก็มีการย้ายไปอยู่กับทีมคู่แข่งของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางโคโรตูเร่อดีตปะการังของเราที่เคยค้าแข้งอยู่ในทีมแอนฟิลด์เป็นเวลายาวนาน สาม ปีด้วยกันย้อนกลับไประหว่างปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบหก แต่ล่าสุดมันก็มีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการผ่านหน้าเว็บไซต์ของทางสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าพวกเขามีการแต่งตั้งตัวของทางตูเร่เข้าไปรับงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางเป๊ปกวาดิโอลานายใหญ่มือทองซึ่งนั่นก็จะทำให้ตัวของทางตูเล่ได้เข้าไปทำงานร่วมกับทางเป๊ปลินเดอร์อดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปที่ก่อนหน้านี้ก็ได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาเป็นมือขวากับทางกวาดิโอลาแล้วโดยเช่นเดียวกัน อันที่จริงแล้วตัวของทางตูเร่นั้นก็เคยเป็นนักเตะเก่าของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และผ่านการลงเล่นให้กับพวกเขามาอย่างยาวนานถึง สี่ ปีด้วยกัน ระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม ก่อนจะย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรา ทั้งนี้เราก็ได้เห็นตัวของทางตูเร่มีการเดินทางร่วมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปในทัวร์นาเมนต์ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อทดลองงานไปแล้วด้วย ก่อนที่จะมีการยืนยันประกาศการแต่งตั้งเขาอย่างเป็นทางการต่อมาในวันนี้นั่นเอง ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่แล้วทางตูเร่ยังอยู่ในกับทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ซึ่งเขาก็ทำงานร่วมกับทางโอลิเวอร์ไรซ์ซึ่งหลังการประกาศแต่งตั้งตำแหน่งใหม่ให้กับทางตูเล่นั้นทางฮูโกวีอาน่าผู้อำนวยการฟุตบอลของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ด้วย เรายินดีอย่างยิ่งที่มีการแต่งตั้งให้ตัวของทางโคโรตูเร่ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมให้กับทีมชุดใหญ่อย่างเป็นทางการวีอาน่ากล่าว มันไม่ใช่แค่สิ่งที่เขาเคยผ่านประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลมาเท่านั้น แต่เขายังมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และรู้จักสโมสรเป็นอย่างดี เราประทับใจในงานของเขาและความสำเร็จที่เขาทำให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ดังนั้นการที่ดึงเขาขึ้นมาร่วมงานกับทีมชุดใหญ่อย่างเป็นทางการแบบถาวร จะเป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับนักเตะที่เปลี่ยนผ่านจากอะคาเดมี่ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นกระแสข่าวลือหนาหูมากที่สุดว่าเขาอาจจะย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นก็คือในรายของทางหลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียของเรานั่นเอง หลังจากก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะมีการออกมายืนยันไปแล้วว่าลิเวอร์พูลของเราได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอจากทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่มีการยื่นเข้ามาขอซื้อตัวดิอาซที่สนนราคา หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว ห้าสิบแปดจุดหก ล้านปอนด์แล้วทีมของเราก็ยังมีการตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้สูงลิ่วถึงระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือ แปดสิบหก ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟลอเรียน แพลตเทนเบิร์กนักข่าวระดับ tier หนึ่งอีกเช่นเดียวกันที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง Sky Sport เยอรมันก็มีการออกมาระบุชัดเลยว่าทางบาเยิร์นยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจเอาไว้เพียงเท่านั้นและพวกเขากำลังเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เพื่อการทาบทามตัวของทางดิอาซไปสู่ถิ่นอาริอันส์อารีนาให้จงได้ เอฟ ซี บาเยิร์นได้ยื่นข้อเสนอแรกมาทางลิเวอร์พูลเป็นลายลักษณ์อักษรสำหรับตัวของทางหลุยส์ดิอาซในช่วงเช้าวันนี้ที่มีมูลค่า หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโร แต่ทันใดนั้นข้อเสนอของพวกเขาก็ได้ถูกตอบปฏิเสธกลับไป อย่างที่ตอนแรกมีทางดิแอตเลติกออกมายืนยันไปแล้ว แฮชแท็ก สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล แพลตเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง แต่ในตอนนี้ทางบาเยิร์นกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้ามา อย่างที่มันมีรายงานข่าวกันออกไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าตัวของทางดิอาซเองยังคงเป็นนักเตะที่อยู่ใน top list ที่ทางบาเยิร์นให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก มันยังไม่ถึงขั้นที่ทั้งสองฝ่ายระหว่างทางดิอาซกับทางบาเยิร์นบรรลุข้อตกลงกันได้ทุกอย่างแล้ว แต่มันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าไม่น่าจะมีปัญหาใดๆ และเขาจะมีการเซ็นสัญญาไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเก้า หรือ สองพันสามสิบ ในๆก็มีการเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวความเป็นไปได้ที่ทางบาเยิร์นมิวนิกจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้ามาขอซื้อตัวทางหลุยส์ดิอาซจากทางสโมสรของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราก็จะเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่จะมาดูการอัปเดตจากทางฟาบริซิโอโรมาโนกันบ้างดีกว่าว่าจากข่าวที่เขาได้รับทราบมานั้นเรื่องนี้มันมีข้อเท็จจริงมากน้อยเพียงใดกัน เพราะปัจจุบันตัวของทางดิอาซเองก็เหลือสัญญาผูกมัดในถิ่นแอนฟิลด์ของเราถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เท่านั้น แม้กระนั้นทางโรมาโนเองก็มีการออกมายืนยันเลยว่าทางบาเยิร์นจะกลับมาพร้อมข้อเสนอใหม่ตรงกับที่ทางฟลอเรนแพทเทนเบิร์กมีการรายงานข่าวออกไปล่วงหน้าแล้ว แต่อีกหนึ่งสโมสรที่เราก็ต้องจับตามองอยู่ด้วย ก็คือทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่ซึ่งพวกเขาก็ยังคงมีการติดต่อกับตัวของทางดิอาซมาอย่างต่อเนื่องด้วย บาเยิร์นถูกตอบปฏิเสธข้อเสนอไปแล้วถึงสองครั้งนะ แต่พวกเขาจะกลับมาพร้อมข้อเสนอใหม่ในการขอซื้อตัวทางหลุยส์ดิอาซ ลูมาโนกล่าวระหว่างที่เขาจัดรายการ Here We Go Podcast ผ่านหน้าทางช่อง YouTube ของเขาเอง บาเยิร์นกำลังพูดคุยกับทางเอเย่นส่วนตัวของนักเตะอยู่ แต่เช่นเดียวกันบาร์เซโลนาก็เป็นอีกสโมสรที่มีการพูดคุยอย่างต่อเนื่องกับทางเอเย่นส่วนตัวของนักเตะตลอดช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วพวกเขาก็จะมีการเปิดการพูดคุยกันอีกครั้งในช่วงไม่กี่วันข้างหน้า ดังนั้นทางบาร์เซโลนาเองยังคงมีการพูดคุยกับหลุยส์ดิอาซอยู่ เพราะนี่คือนักเตะที่สโมสรของพวกเขาหลงรักเป็นอย่างมาก แต่แน่นอนว่าพวกเขาต้องการเข้าใจว่าสถานการณ์ด้านการเงินเป็นเช่นไร เพราะทางลิเวอร์พูลเองดูเหมือนว่าจะพยายามปิดประตูใส่พวกเขาอยู่ตลอด หลุยส์ดิอาซเองก็ต้องการจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเอง แต่เรื่องนี้มันจะขึ้นอยู่กับทางลิเวอร์พูล สโมสรจะเป็นคนตัดสินใจว่าพวกเขาต้องการทำอะไรกับตัวของทางหลุยส์ดิอาซ ดังนั้นนี่คือสถานการณ์ที่เราจะต้องจับตาดูกันต่อไป มันสำคัญที่เรามีการเอ่ยเรื่องนั้นขึ้นมาสำหรับทางลิเวอร์พูลเพราะเงินเป็นปัจจัยหลักของเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาต้องการตัวเลขเท่าใดสำหรับทางหลุยส์ ดิอาซแล้วในตอนนี้พวกเขาก็ยังคงตอบปฏิเสธทุกข้อเสนอที่เข้ามา พวกเขาไม่ได้บอกออกมาแบบชัดเจนถึงตัวเลขที่แบบเฉพาะเจาะจงดังนั้นเราต้องมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับการพูดคุยเหล่านี้เพราะมันจะกลายมาเป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจ หลังจากฟังคำยืนยันของทางฟาบริซิโอ โรมาโนเกี่ยวกับจุดยืนของทางสโมสรทั้งสามทีมกันไปแล้วไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลของเราหรืออีกสองสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวของทางหลุยส์ ดิอาซอยู่อย่างทางบาเยิร์นมิวนิกและทางบาร์เซโลนาข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่าแล้วตัวของทางนักเตะเองล่ะเขามีความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้นอย่างไรกันบ้าง มาล่าสุดทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็มีการตีข่าวใหญ่ประจำวันออกมาเลยว่าทางแวงซองกอมปานีเฮดโค้ชของทางบาเยิร์นมิวนิกมีการโทรศัพท์และวิดีโอคอลไปพูดคุยกับตัวของทางดิอาซด้วยตัวของเขาเองและได้รับคำตอบรับในเบื้องต้นจากตัวของทางนักเตะเลยว่าเขายินดีที่จะย้ายไปร่วมทีมอาริอันส์อารีนาแต่ประเด็นหลักใหญ่ใจความสำคัญก็คือทางบาเยิร์นจะต้องตกลงค่าตัวกับทางลิเวอร์พูลของเราให้ได้ก่อน วังซองกอมปานีมีการโทรวิดีโอคอลไปหาทางหลุยส์ ดิอาซนะวิลระบุ ตัวของทางดาวเตะทีมชาติโคลัมเบียเองก็ได้ตอบตกลงที่จะย้ายไปอยู่กับทางบาเยิร์นและได้แจ้งให้ลิเวอร์พูลรับทราบถึงความปรารถนาของเขาแล้วด้วย ลิเวอร์พูลเองก็รับทราบเรื่องนี้มาตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนว่าทางดิอาซมีความประสงค์ที่จะย้ายทีมออกไป ในตอนนี้สโมสรจำเป็นจะต้องตกลงค่าตัวกันให้ได้โดยที่ทางบาเยิร์นเองก็เชื่อว่าพวกเขาได้ยื่นข้อเสนอเป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญเข้ามา พวกเขาไม่ได้มองดิอาซว่าเป็นการเซ็นสัญญาเผื่ออนาคตข้างหน้าแต่จะเป็นนักเตะที่สามารถเข้ามาพัฒนาทีมของพวกเขาให้ดีขึ้นได้ในทันทีและช่วยให้ทางบาเยิร์นสามารถต่อสู้ในระดับสูงได้จากคุณภาพและประสบการณ์การลงเล่นในเวทีระดับนานาชาติของตัวนักเตะ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมย์จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งของทีมเราต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้ลากยาวมาจนกระทั่งถึงเช้าวันนี้กันบ้าง นั่นก็คือความพยายามของสโมสรเราในการไล่ล่าตัวศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เรียกได้ว่าเป็นดีลในฝันสำหรับทีมของเราเลยก็ว่าได้ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือนักข่าวระดับ tier หนึ่งอย่างน้อยๆสองคนไม่ว่าจะเป็นทางฟาบริซิโอโรมาโนและทางเดวิดออนสตีนจากทาง The Athletic ต่างก็มีการออกมายืนยันตรงกันว่าลิเวอร์พูลของเรามีการติดต่อเบื้องหลังไปหาทางนิวคาสเซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วและแจ้งความประสงค์ที่ต้องการจะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้โดยที่ทีมของเราพร้อมที่จะทุ่มเงินมากถึงตัวเลขหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ซึ่งจะทำให้เขาได้กลายมาเป็นนักเตะที่มีสถิติค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษคนใหม่กันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่มีการปล่อยข่าวดังกล่าวข้างต้นออกมาในสื่อสังคมออนไลน์โดยเฉพาะกับทางแฟนบอลลิเวอร์พูลของเราก็มีการจับข้อสังเกตความผิดปกติบางอย่างได้ เมื่อเพจอย่างทางลิเวอร์พูล เอฟ ซี แอนด์ เยอรมันมีการตั้งข้อสังเกตขึ้นมาเลยว่าในตอนนี้มันมีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่บินออกจากทางเมืองลิเวอร์พูลไปสู่ทางอินนาบรุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเมืองดังกล่าวนั้นก็เป็นที่ตั้งของแคมป์การเก็บตัวฝึกซ้อมของทางนิวคาสเซิลณปัจจุบันที่ซึ่งตัวของทางอิซัคและเพื่อนร่วมทีมของเขากำลังฝึกซ้อมในช่วง pre-season อยู่นั่นเอง นั่นจึงทำให้มันมีการตั้งข้อสังเกตกันเลยว่าหรือเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวดังกล่าวข้างต้นนั้นจะเป็นการบินเข้าไปเพื่อเตรียมการในการรับตัวทางอิซัคเพื่อเดินทางมาสู่เมืองลิเวอร์พูลของเราต่อไปตามลำดับหรือไม่อย่างไรกัน ในๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เมื่อทางสปอร์ตไบเบิลสื่อชื่อดังก็มีการขุดเอาบทสัมภาษณ์ของตัวอิซัคที่เคยพูดถึงทางลิเวอร์พูลของเราในอดีตที่ผ่านมามาสะท้อนให้เห็นภาพใหญ่เลยว่าเขามีมุมมองต่อยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราเช่นไรกันบ้าง ย้อนกลับไปที่ครั้งหนึ่งหลังจากที่เขาลงเผชิญหน้ากับทีมของเราเจ้าตัวก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า ผมสนุกกับทุกครั้งที่ผมได้ลงเล่นเจอกับทางลิเวอร์พูลเลยนะเพราะผมคิดว่าพวกเขาเองเล่นไม่ได้แตกต่างจากเราเลยอิซัคกล่าว พวกเขาเป็นทีมที่เน้นการเล่นเกม pressing สูงและนั่นก็ทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะสวนกลับคู่แข่งได้มากมายเลยซึ่งนั่นเป็นเกมการเล่นที่ผมชื่นชอบเป็นอย่างมาก ผมรู้สึกดีและสนุกทุกครั้งที่ได้ลงเล่นเผชิญหน้ากับพวกเขา นอกจากพูดถึงสไตล์การเล่นของทางลิเวอร์พูลแล้วทางอิซัคเองก็ยังเคยยกย่องว่าสนามแอนฟิลด์ซึ่งเป็นรังเหย้าของทีมเรานั้นเป็นหนึ่งในสนามที่ดีที่สุดเท่าที่เขาเคยลงเล่นมาเลยทีเดียว แอนฟิลด์เป็นสนามที่ยอดเยี่ยมมากนะและไม่ใช่แค่ยอดเยี่ยมธรรมดาผมคงต้องบอกว่ามันเป็นสนามที่สุดยอดจริงๆอิซัคกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ ผมคงต้องบอกเลยว่าระดับโดยมาตรฐานเฉลี่ยของสนามทั่วไปในพรีเมียร์ลีกนั้นถือว่าสูงอยู่แล้วแต่หากคุณมาดูที่สนามแอนฟิลด์เราก็ต้องบอกว่ามันสูงยิ่งกว่านั้นขึ้นไปอีกนะ จากมุมมองดังกล่าวข้างต้นของทางอิซัคก็จะเห็นได้ว่าเขามองทีมลิเวอร์พูลไปในทิศทางที่ดีมาก และนั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมก่อนหน้านี้ทางฟาบริซิโอโรมาโนถึงมีการออกมายืนยันชัดเจนเลยว่าตัวของทางอิซัคเองค่อนข้างที่จะเปิดกว้างสำหรับโอกาสในการย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเรา แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ